ขออนุญาต ให้ดร.จุฬากรนะคะที่เตรียมเกี่ยว จะทำจะคล้ายๆกันนิดนึงในเรื่องอาเซียนแต่ว่าจะมีเคสของคุณครูที่ปฏิบัติจริงนะคะค่ะ
จุฬากรมาเสถียรวงศ์นะคะ สถาบันรามจิตติค่ะ ขออนุญาตเล่าเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในอาเซียนนี่คือจะเป็นประสบการณ์จากครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเลยนะคะ ติดตามครูในรุ่นที่3นะคะ 11 ประเทศ แต่ว่าข้อมูลบางส่วนเนี่ยก็จะติดตามจากครูรุ่นที่2ด้วย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยครูรุ่นที่3เนี่ยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งท่านไม่สะดวกหรือว่าท่านไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีออนไลน์ได้ ก็จะเป็นการสื่อสารผ่านไลน์หรือว่าการโทรหานะคะ ก็ตอนนี้ขออนุญาตแยกเป็น2มิติก่อนก็คือว่ามีครูอยู่2ลักษณะนะคะในโรงเรียนค่ะ ตอนนี้ที่ 11 ประเทศเนี่ยมีอยู่2กลุ่มของโรงเรียนนะคะ ก็คือกลุ่มหนึ่งเนี่ยคือโรงเรียนยังคงปิด เด็กๆก็ยังเรียนรู้ที่บ้าน กับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยทยอยเปิดกันแล้ว แล้วก็ เตรียมกำลังจะเปิดเวียดนามก็เปิดแล้วนะคะ ส่วนสปป.ลาวแล้วก็สิงคโปร์ก็จะเตรียมเปิดสัปดาห์หน้า แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่ยังปิดอยู่นะคะ แล้วก็ เด็กส่วนใหญ่ก็ยังเรียนรู้อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็มีบางประเทศเนี่ยซึ่งเดิมจะมีการเปิด เดือนมิถุนาก็ขยับไปเป็นเดือนสิงหานะคะ ก็จะเห็นในกลุ่มด้านซ้ายด้านขวานะคะ ก็จะขออนุญาตเล่ารวมๆกันไปนะคะ กลุ่มที่เรียนรู้ที่บ้านก็จะมีกัมพูชา ติมอร์เลสเต อินโดนีเซีย บรูไนดารุสลาม หรือฟิลิปปินส์ แล้วก็รวมถึงไทย ส่วนที่กำลังเปิดก็จะมีมาเลเซียที่เปิดแล้วก็มีมาเลเซียเวียดนาม แล้วก็กำลังเปิดลาวสิงคโปร์นะคะ ในภาพรวมเมื่อกี้ทางอาจารย์มาลวี เล่าให้ฟังแล้ว อาจจะขออนุญาตเล่าสรุปก็คือว่าในกลุ่มที่เปิดแล้วเนี่ยทางรัฐก็จะมีมาตรการชัดเจนเลยนะคะ ว่าโรงเรียนจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยโดยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็จะออกแนวปฏิบัติให้ ที่น่าสนใจในกลุ่มที่เปิดแล้วก็คือว่าในกรณีของเวียดนามเนี่ยเมื่อเข้าไปสู่ห้องเรียนแล้วเนี่ยห้องเรียนจะไซส์เล็กลงนะคะ คือแบ่งกลุ่มเด็กเรียนเนี่ยค่ะ ก็จะมีข้อยืดหยุ่นว่าเด็กไม่จำเป็นต้องใส่เฟซชิลด์แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากาก ก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจของโรงเรียนหรือแล้วแต่พื้นที่ กรณีของครูที่เวียดนามของเราเนี่ยพอเข้าห้องเรียนในกลุ่มไซส์เล็กครูก็ไม่ได้ใส่นักเรียนก็ไม่ได้ใส่เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าอยู่นอกโรงเรียนเมื่อไหร่เนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎเคร่งครัดก็คือว่าต้องใส่ทุกอย่างที่เป็นการป้องกันนะคะ ส่วนของกลุ่มที่เรียนรู้อยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะมีมาตรการส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการล็อกดาวน์แล้วก็คุมเข้มทั้งเรื่องความปลอดภัยเรื่องการ ห้ามออกจากบ้าน อันนี้ก็คือจะเป็นมาตรการที่แข็งเลยนะห้ามออกจากบ้าน แล้วก็ถ้ามีความต้องการช่วยเหลืออย่างไรเนี่ยก็จะผ่านที่ครูเนี่ยประสานงานร่วมกันกับชุมชน ซึ่งครูก็จะมีบทบาทเยอะนะคะ หรือโรงเรียนจะมีบทบาทเยอะในการที่ต้องคอยติดตามความเคลื่อนไหวเหล่านี้ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในหลายประเทศเนี่ย ประเด็นเรื่องของเทคโนโลยีช่วยสอนเนี่ยเป็นประเด็นร่วมด้วยกันหมด กับประเด็นเรื่องของครูทำงานที่บ้านแต่ต้อง เข้าถึงเด็กทุกคนรายบุคคลให้ได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องนึงที่โรงเรียนต้องทำแล้วมันเป็นเรื่องของการมีระบบข้อมูลที่ดีในโรงเรียนนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ชัดเจนมากแนวการจัดการเรียนรู้หรือการจัดการเรียนการสอนเนี่ยค่ะก็คือด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าในภาพรวมเนี่ยก็จะมีใช้หลายวิธีมากวิธีหนึ่งที่หลายประเทศใช้ก็คือการผ่าน on air หรือโทรทัศน์ทางไกลซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะสนับสนุนโดยรัฐบาลหรือกระทรวงศึกษาธิการเป็นฝ่ายดำเนินการ หรืออาจจะเป็นเขตพื้นที่เข้าไปช่วยในการสนับสนุนนะคะส่วนประเทศที่เข้าถึงเทคโนโลยีได้ดีอย่าง มาเลเซียหรือสิงคโปร์เนี่ยก็จะมีการเรียนรู้ออนไลน์ที่ครูสามารถออกแบบ กิจกรรมหรือว่าคลิปอะไรบางอย่างได้มากขึ้นแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีฝ่ายของทางฝ่ายนโยบายเนี่ยช่วยให้การสนับสนุน ในภาพรวมเนี่ยกลุ่มที่เปิดโรงเรียนก่อนเนี่ยก็มักจะมีลักษณะ2แบบค่ะ 2-3 แบบก็คือ1ความรุนแรงในสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างต่ำและการแพร่ระบาดเนี่ยคือน้อยแล้วอย่างเช่นลาวเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อมา1เดือนหรือว่าเวียดนามไม่มีผู้ติดเชื้อแล้วภายใน1เดือนเนี่ยก็จะเปิดโรงเรียนได้เร็วขึ้นแล้วก็เป็นพื้นที่ไปค่ะกับบางประเทศนี่ก็คือว่าต้องเปิดด้วยให้เพื่อจะให้ได้เจอเด็กเพื่อจะเตรียมเด็กให้ทันกับการสอบประเมินมาตรฐานระดับชาตินะคะอย่างเช่นของบรูไนหรือว่าของสิงคโปร์หรืออะไรเนี่ยก็คือมันจะใกล้การสอบที่อย่างน้อยต้องเจอเด็กของเวียดนามก็จะคล้ายๆนี่เช่นเดียวกันส่วนในระดับโรงเรียนเนี่ยค่ะคือ ทุกโรงเรียนต้องทำตามแนวนโยบายรัฐเพียงแต่ว่าในการปฏิบัติเนี่ยก็อาจจะยืดหยุ่นตามบริบทพื้นที่นะคะแล้วก็ สิ่งที่น่าสนใจคือครูใหญ่หรือว่าครูเนี่ยมีบทบาทในการร่วมกันออกแบบ พื้นที่ออกแบบการเรียนรู้หรือว่าออกแบบกิจกรรมเนี่ยให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตัวเองได้นะคะอันนี้ก็จะชัดเจนในหลายหลายประเทศเหมือนกันแต่สิ่งที่โรงเรียนต้องมีอะค่ะคือข้อมูลรายบุคคลของเด็กสภาพความพร้อมของการเข้าถึงเทคโนโลยีหรือว่าโอกาสการเข้าถึงการเรียนรู้ด้านต่างๆระบบการติดตามช่วยเหลือระบบการประเมินผลแล้วการติดตามข่าวสารและการช่วยเหลือผู้ปกครองหรือการสื่อสาร อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนการสอน ทีนี้เมื่อลงไปดูในแต่ละท่านนะคะที่ครูเล่าให้ฟังเนี่ยก็ถอดประสบการณ์จากครูค่ะเพราะว่า ในกระบวนการเรียนการสอนเนี่ย ครูส่วนใหญ่นะคะแม้นโยบายจะบอกว่าขอให้มีเทคโนโลยีการเรียนการสอนออนไลน์มาใช้แต่เราพบว่า ครูส่วนใหญ่เนี่ยเลือกจะใช้วิธีผสมผสานหรือหลายวิธีเข้าช่วย อันนี้ก็คือจะเห็นชัดที่สุดที่ครูบอก อันที่สองเนี่ยห้องเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นแนวทางที่ครูที่พร้อมหรือว่าเด็กที่พร้อมหรือพื้นที่ที่พร้อมเข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ยจะเลือกที่จะใช้ แต่สิ่งที่จะเห็นได้ชัดก็คือว่าการสอน แบบออนไลน์เนี่ยจะเข้ามาเป็นเครื่องมือที่ครูทุกคนต้องเรียนรู้ แล้ว โรงเรียนก็จะพยายาม เข้ามา ช่วยครูสนับสนุนครูในเรื่องของการฝึกอบรม ซึ่งอันเนี้ยรัฐหรือว่าเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยจะเข้ามาช่วย อันนี้ก็จะชัด รวมไปถึงเรื่องการเตรียมโครงสร้างพื้นฐาน ตารางการเรียนรู้ที่เหมาะสม ซึ่งในออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่หลายประเทศ จะรวมคำว่า on air ด้วย เพราะว่าการใช้ on air เนี่ยจะเป็นหลัก แต่บางครั้ง on air จะถูกโอนไปเป็นออนไลน์ที่จะสามารถ ให้คนที่สะดวกในการเข้าดูและเข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ยได้ใช้นะคะ ส่วนการสอนอีกแบบหนึ่งก็คือสอนแบบออฟไลน์ อันนี้ก็จะเห็นในโดยเฉพาะในประเทศที่ยังปิดตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็ยากลำบากในการเข้าถึงครูก็จะใช้ชุดการเรียนรู้อะค่ะ เป็น learning package หรือว่า แล้วแต่ว่าจะเรียกว่าชุดกิจกรรมหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะ ลงไปช่วย ข้อดีก็คือว่าอันนี้เหมาะกับเด็กที่หนึ่งไม่มีอินเทอร์เน็ตเลย ไม่มีโครงสร้างพื้นฐานในชุมชนที่ดีที่พร้อม แต่ข้อลำบากก็คือที่ครูสะท้อนหลายคนก็คือว่าลำบากที่พ่อแม่ในการดูแลลูก เพราะหนึ่งพ่อแม่ไม่ได้ถูกเตรียมให้ในการช่วยเหลือหรือการส่งเสริมการเรียนรู้ของลูกในเรื่องเหล่านี้ และแม้จะเตรียมพ่อแม่บางครั้งก็ยังเป็นเรื่องลำบาก ทั้งในเรื่องที่พ่อแม่ต้องทำมาหากินรวมถึงพ่อแม่หลายครอบครัวหรือว่าหลายพื้นที่อะค่ะ ก็ยังเป็น ผู้เรียกว่ายังไม่รู้หนังสือเนี่ยก็จะเยอะ มากอย่างของฟิลิปปินส์หรือติมอร์เนี่ยค่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้อยู่เยอะ แต่อันที่น่าสนใจคือครูในยุค New Normal เนี่ยเห็นหมดเลยนะคะว่าครูต้องสอนไปเรียนรู้ไปพัฒนาไป เมื่อกี้ท่านวิทยากรก่อนหน้านี้หลายท่านพยายามเล่าว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าพอตอนออกแบบการสอนออนไลน์แล้วมันใช่ไหม ในยุคนี้ค่ะ ครูหลายท่านก็สะท้อนเหมือนกันว่ามันไม่มีคำตอบ ถึงแม้จะเชี่ยวชาญในการสอนออนไลน์แค่ไหนก็ยังรู้สึกว่า ยังต้องค้นคว้าไปแล้วก็ยังต้องออกแบบให้มันเหมาะสมกับเด็กในแต่ละพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็อันที่น่าสนใจก็คือเรื่องนวัตกรรมการสอนทางไกลเนี่ยจะเริ่มเห็นในรูปแบบหลากหลาย ไม่ใช่แบบเดียว ไม่ใช่เป็นแบบออนไลน์แบบเดียว แล้วก็ลักษณะของ Mobile Learning ที่เข้าถึงเด็กยากลำบากเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะคะ อันนี้อาจจะลองเล่าตัวอย่างบางประเทศ ไอ้ตัวอย่างเวียดนามเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วก็คือมีครูรุ่นที่1กับรุ่นที่2นะคะ เข้ามาเขาก็เตรียมโรงเรียน อันนี้ก็ของครูเรียมนะคะ ครูเลทันเรียมเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตอนใต้ของเวียดนามที่ก็จะมีเด็กชนเผ่าของครูเนี่ยเข้ามาเรียน ตอนนี้ก็คือเปิดเทอมแล้ว เด็กก็จะเรียนกลุ่มประมาณแค่นี้ค่ะ ลักษณะการสอนก็จะเป็นการสอนโครงงานให้ปฏิบัติจริง แต่ว่าครูเนี่ย ใช้แอปพลิเคชันต่างๆมาช่วยสอนอยู่แล้วใช้ดิจิตอลมาช่วยอยู่แล้วพอเด็กไปทำงานแล้วเนี่ยครูก็จะใช้แอปพลิเคชันมือถือที่ทำงานเนี่ยค่ะก็คือส่งการบ้านส่งคลิปส่งงานกันผ่านนั้นแล้วก็จะมีเรื่องการใช้ซูมเข้ามาช่วยในการทำเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ให้เด็กๆติดตามงานแล้วก็ของครูเรียมเนี่ยจะใช้เป็นคลับเขาเรียกชมรมวิทยาศาสตร์หรือคลับวิทยาศาสตร์ของเด็กเนี่ยตอนนี้คลับวิทยาศาสตร์ก็เข้มข้นขึ้นเพราะว่า ใกล้การช่วงของการส่งประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับชาติซึ่งตอนเนี้ยโจทย์เรื่องโควิดอะค่ะกลายเป็นโจทย์ตั้งต้นที่เด็กๆหลายกลุ่มเนี่ยกำลังคิดแล้วก็สร้างแล้วเขาก็เชื่อว่าสิ่งประดิษฐ์ของเขาอะจะไปสร้างผลกระทบทางสังคมตอนนี้ครูก็จะอุบไว้เยอะมากเลยว่ามันเป็นแบบไฮไลท์ที่เด็กพยายามอยากจะทำสิ่งเหล่านี้ค่ะแล้วก็อันที่น่าสนใจคือ เนื่องจากพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มีชนเผ่าระบบอันนึงที่เข้ามามากๆเลยก็คือระบบติดตามดูแลเด็กที่ห่างไกลด้อยโอกาสเพราะบอกว่าตอนช่วงโควิดเนี่ยค่ะตอนช่วงโรงเรียนปิดครูใช้สอนออนไลน์ให้กับเด็กได้แต่ได้แค่ 80% ที่เข้าถึงเด็กอีก 20% นี่คือตกหล่นโดยสมบูรณ์แบบเลยเพราะว่าเด็กเนี่ยอยู่ในป่าค <laughs> รูใช้คำว่าเหมือนอยู่ในป่านะคะไม่มีเทคโนโลยีเลยซึ่งอันเนี้ยครูจะมีข้อมูลเด็กทุกคนแล้วก็จะเก็บตรงเนี้ยมาตอนเปิดเทอมเนี่ยเพื่อมาซ่อมเสริมแล้วช่วยดูแลรายบุคคลเพราะนั้นชมรมคลับสำหรับเด็กยากจนด้อยโอกาสหรือเด็กชนเผ่าเนี่ยจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ถูกจัดตั้งมาในช่วงสถานการณ์นี้แล้วก็พอเปิดเทอมก็จะเป็นการแบบช่วยกันดูแลเด็กโดยเฉพาะนะในกลุ่มนี้ค่ะ ของลาวนะคะก็ติดตามจากครูทั้ง3รุ่น3ท่านเลยมีทั้งประถมและมัธยมขออนุญาตเมื่อกี้ครูเวียดนามเป็นมัธยมนะคะของลาวก็จะมีทั้งประถมมัธยม ของลาวก็ ช่วงโรงเรียนปิดนะคะเผอิญเพิ่งกำลังจะเปิดสัปดาห์หน้าปิดก็จะมี3แนวแนวแรกคือ on air เลยใช้โทรภาพแห่งชาติลาวโดยรัฐบาลนะคะแล้วก็ออฟไลน์เนี่ยคุณครูก็จะมีการทำแบบฝึกโดยทำงานร่วมกันกับพ่อแม่พ่อแม่ส่งรูปถ่ายภาพมาแล้วก็โทรที่น่าสนใจคือโรงเรียนของครูคุณวิไลนะคะเป็นโรงเรียนประถมก็คือว่าครูทุกคนจะมีเขาเรียกอะไรบัตรโทรศัพท์ฟรี รายเดือนเบิกได้ตลอดเพื่อไว้โทรหาเด็กเพื่อไว้ติดตามเด็กเพราะนั้นอันเนี้ยครูจะมีสิทธิ์ใช้ฟรีตลอดเลยเพราะครูใหญ่บอกว่า ยังไงก็ได้ที่เขาจะต้องสื่อสารกับพ่อแม่และคุยกับเด็กแล้วเพื่อให้เด็กไม่ตกหล่น อีกอันนึงก็คือเรื่องของออนไลน์นะคะถ้ากลุ่มไหนเข้าออนไลน์ได้ก็จะเป็นการออนไลน์สื่อสารติดตามกันค่ะ ของครูคุณวิไลเนี่ยอยู่ที่เวียงจันทร์ก็จะเป็นประถม นะคะของมัธยมหลวงพระบางเนี่ยก็จะเป็นของคุณครูไพศนิตก็จะมีความคล้ายๆกันก็คือ1หลักสูตรตามหลักสูตรชาตินะคะรัฐบาลก็จะออกแบบให้แต่ว่าจะมีประมาณ 20-30% เป็นหลักสูตรท้องถิ่นที่โรงเรียนจะขยับได้แต่ครูบอกว่าบางทีก็ไม่ได้ขยับอะไรมากเพราะว่า ในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ย จะห่างไกลเรื่องของเทคโนโลยีเพราะนั้นสิ่งที่โรงเรียนทำก็คือเอาสถานการณ์จริงของโรงเรียนเนี่ยเป็นตัวออกแบบการเรียนรู้หรือหลักสูตรท้องถิ่นแล้วก็ใช้วิธีการผสมผสานของที่หลวงพระบางมัธยมก็จะมีการทำคลิปบทเรียนออนไลน์ค่ะโดยที่เขตพื้นที่เป็นหน่วย support นะคะในการช่วย นะคะอันนี้ก็จะเป็นทั้งประถมมัธยมก็จะเห็นภาพรวมแบบนี้ อันนี้พอเอาเฉพาะโรงเรียนในกลุ่มประถมฟิลิปปินส์นะคะอันนี้ฟิลิปปินส์จะเป็นพื้นที่เรียกว่าพื้นที่แบบดูเดือดเหมือนกัน ครูซาดัตมินดันตังนะคะคุณครูอยู่ในเขต ของมินดาดาวเลยซึ่งเป็นเขตปกครองพิเศษตนเองแล้วก็เป็นชาติพันธุ์มุสลิมในพื้นที่นั้นจะ มีความพื้นที่ที่เป็นลักษณะปิดหน่อยแล้วก็พื้นที่นี้เนี่ยมีความ รุนแรงในเรื่องของการแพร่ระบาดก็จะเป็นการแบบล็อกดาวน์เมืองเลยนะคะสิ่งที่ครูซาดัตทำเนี่ยคือตอนนี้โรงเรียนยังปิดแล้วก็มีแววว่าจะเปิดแล้วขยับไปอีกทีเป็นสิงหา ครูบอกครูทำ5แนวนะคะแนวที่1ก็คือว่ายังสอนแบบใช้วิธีการสอนเหมือนปกติคือ แต่ว่าเพียงแต่จัดกลุ่มเข้าไปสอนแล้วก็ทำให้ห้องเรียนเล็กลงเด็กจะมาโรงเรียนแค่2วันนะคะแล้วก็ ที่เหลือ ก็จะสลับไป ก็คือเด็กเรียนสัปดาห์ละ2วันที่เหลือวันหยุด ครูก็จะไล่สอนนี้แต่ว่าตอนนี้คือห้ามแล้วรัฐบาลสั่งห้ามว่า face to face เพราะนั้นข้อที่1อ่ะตัดไป แต่ก่อนที่จะล็อกดาวน์เนี่ยได้ทำอันที่2เนี่ยมีแนวนโยบายสอนออนไลน์ ครูบอกว่าในพื้นที่ทำไม่ได้เพราะว่า90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีเลยไม่มีแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือมีแค่ 3% ซึ่งกลุ่มไหนเข้าได้เขาใช้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเด็กเข้าไม่ถึง กลุ่มที่คุณครูใช้มากก็คือจะเป็น blended learning approach ก็คือใช้ผสมผสานในสิ่งที่ เรียกว่าใช้เทคโนโลยีด้วยแล้วก็ใช้การสอนแบบโมดูลก็คือว่าสอนเป็นโจทย์เป็นเรื่องๆ ให้เด็กสลับมาเรียนด้วยค่ะแล้วก็อีกแนวหนึ่งคือ homeschooling ก็คือว่าฝึกอบรมพ่อแม่ให้พ่อแม่ไปสอนเด็กครูบอกว่าแนวเนี้ยโดยอุดมคติน่าจะดีแต่ปรากฏว่าในพื้นที่เนี่ยพ่อแม่ก็อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ นะคะส่วนใหญ่ก็เลยไม่รู้ว่าจะสอนลูกได้ยังไงเนี่ยซึ่งอันนี้กลายเป็นปัญหาของพ่อแม่ซึ่งครูรู้สึกว่าวิธีการเนี้ยเต็มที่ได้แค่ การดูแลคุณภาพชีวิตของลูก แต่ในเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยกลายเป็นว่ามันก็เป็นความยากลำบากของพ่อแม่ อันนี้เป็นข้อสังเกตจากครู กับอันสุดท้ายเนี่ยคือ Mobile Learning เหรอค่ะ ครูเขาใช้รถ Push Cart เนี่ยค่ะ เป็นตัวขับเคลื่อนการเรียนรู้ ซึ่งโมเดลอันนี้ค่ะ ค่อนข้างครูรู้สึกว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในถึงเด็กที่ห่างไกลด้อยโอกาส และเฉพาะเด็กที่อยู่เขาเรียกว่า out of school children ก็คือเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา รถคันนี้เดิมมูลนิธิเคยให้เรือด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ครูพัฒนาให้เป็นระบบติดมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเหมือนซาเล้งเราอะค่ะ เป็นห้องเรียนเคลื่อนที่แล้วก็มีโรงเรียนประมาณ 45 โรงในเขตมินดาเนาเนี่ยสนใจโมเดลนี้ก็ขอให้ครูเนี่ยเผยแพร่แล้วก็ให้ไอเดียเนี้ยสู่การขยายผลนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของครูซาดัต ครูของบรูไนสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจัดเรื่องชุดการเรียนรู้บรูไนจะเน้นเรื่องชุดการเรียนรู้ เพราะว่าเอาเข้าจริงออนไลน์ก็เข้าได้ยากค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่บรูไนเน้นนะคะ ขออนุญาตไปเร็วๆ ของครูรูเดส สิ่งที่ติมอร์ทำก็คือเน้น on air แล้วก็เน้นแบบฝึกที่บ้านนะคะ โดยที่จะเน้นเรื่องของทักษะพื้นฐาน คือภาษากับเรื่องของคณิตศาสตร์ แต่ว่าคลิปเนี่ยดีมาก ในเปรียบเทียบกันดูคลิปหลายประเทศแล้วของติมอร์ดีมากแนะนำขอให้เข้าไปดู นะคะ ก็จะมีของรัฐบาลแล้วก็จะมีหน่วยองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยช่วย ของกัมพูชานะคะ สิ่งที่น่าสนใจคือ อนุบาลค่ะ ไม่เน้นเปิดทีวีให้ลูกดู แต่เป็นคลิปสอนพ่อแม่ว่า 15 นาทีต่อวันเนี่ย พ่อแม่สามารถสร้างการเรียนรู้อะไรให้ลูกได้ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นการจัดประสบการณ์ให้เด็กแค่ 15 นาทีต่อวันเนี่ยคือสิ่งที่เขาย้ำพ่อแม่กับเรื่องการมีระบบข้อมูลเด็กรายคนนี่นอกนั้นก็จะเป็นคล้ายๆกันก็คือสอน on air ค่ะ ของมัธยมครูมองใจนี่ตอนนี้พม่าปิดเทอมด้วยครูก็เลยบอกว่าสิ่งที่ย้ำก็คือเด็กกลับไปเรียนรู้เอง ก็เรียนรู้ทักษะชีวิตที่บ้านปลูกพืชทำครัวเรื่องความมั่นคงทางอาหารนะคะ แล้วก็แต่ตัวครูเองกลับมาค้นคว้าวิธีการเรียนการสอนออนไลน์ แล้วก็เตรียมการสอนออนไลน์ ของครูรูดี้เป็นมัธยมแต่เป็นอาชีวะอะค่ะ อยู่ที่เมืองบันดุงนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนพื้นเมืองหน่อย สิ่งที่น่าสนใจคือครูรูดี้เนี่ยใช้การสอนออนไลน์เต็มรูปแบบอยู่แล้วตั้งแต่เดิม แต่ว่า ในพื้นที่เนี่ยพอ ล็อกดาวน์แล้วเนี่ยโอกาสการเข้าถึงออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีความเหลื่อมล้ำอยู่ แต่ทีนี้สิ่งที่ครูให้ทำก็คือปกติเด็กก็จะทำโครงงานงานปฏิบัติการ เพราะฉะนั้นใครส่งผลงานเนี่ยเป็นสื่อเป็นคลิปเป็นวิดีโอได้ให้ส่ง ถ้าส่งไม่ได้เนี่ยก็จะหาวิธีในการส่งผลงานมาให้ดู แล้วก็จะมีแพลตฟอร์มออนไลน์ช่วย โรงเรียนก็จะมีเว็บไซต์ในการช่วย ข้อสังเกตของครูรูดี้ก็คือว่าถ้าเราใช้วิธีการสอนออนไลน์แบบนี้ค่ะ ระบบการติดตามเนี่ยต้องดี มากๆควบคู่ไปด้วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเด็กอาจจะหลุดจากระบบนี้โดยที่ทั้งในแง่เทคโนโลยีทั้งในแง่ความสนใจของห้องเรียนถ้าเนื้อหาไม่ดีพอแล้วก็ ด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าครูจะมีวิธีการประเมินแบบออนไลน์ครูบอกว่าวิธีประเมินออนไลน์ก็เข้ามาช่วยแต่สุดท้ายเนี่ยวิธีประเมินตัวเป็นๆหรือว่าวิธีการสังเกตหรือการ มีแพลตฟอร์มร่วมกันกับผู้เรียนเนี่ยสำคัญมากสุดท้ายแล้วค่ะครูไซนุดินจริงๆของครูไซนุดินเนี่ยเป็นมัธยมไม่ว่าจะปิดเทอมหรือเปิดเทอมเนี่ยก็ปกติครูใช้ออนไลน์เต็มรูปอยู่แล้วแล้วก็ผสมผสานวิธีการที่หลากหลายแล้วก็ใช้ลักษณะของโครงงานปฏิบัติหรือโครงงานกลุ่มสิ่งที่ครูไซนุดินทำมากแล้วก็น่าสนใจคือเรื่องการสร้างแพลตฟอร์มเครือข่ายการเรียนรู้ของกลุ่มเยาวชนนะคะซึ่งก็จะมีการ แพลตฟอร์มลักษณะนี้จะไม่ใช่เฉพาะเด็กมาเลเซียก็จะมีเครือข่ายเด็กทั้งในอาเซียนแล้วก็เด็กในประเทศอื่นๆเนี่ยเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยอันนี้ค่ะ ค่ะก็นั่นเป็นบางตัวอย่างสรุปแล้วหลักๆเนี่ยก็จะคล้ายอย่างที่เล่ามาคือว่าหนึ่งมันผสมผสานหลายวิธี ครูจึงเป็นเหมือนนักวิจัยและพัฒนาการเรียนรู้อันที่สองคือห้องเรียนออนไลน์เนี่ยยังไงก็ต้องเตรียมค่ะไม่มากไม่น้อยยังไงก็ต้องลงทุนแล้วก็ตอนนี้แอปพลิเคชันโปรแกรมใหม่มาเยอะมากเราอาจจะเผชิญกับสภาวะการในเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งอันเนี้ยโรงเรียนหรือครูเองก็ต้องตั้งหลักในการคัดกรองหรือการป้องกันตัวเองเหมือนกันกับสิ่งที่จะเข้าถึงเทคโนโลยียุคใหม่แล้วก็การจัดการสอนแบบออฟไลน์เนี่ยก็ยังสำคัญมากๆสำหรับเด็กในเฉพาะช่วงวัยเล็กๆนะคะซึ่งต้องการการช่วยเหลือในการคัดสรรสื่อค่ะซึ่งเรามีสื่อที่ดีอยู่เยอะมากทำไงจะคัดได้ ส่วนเรื่องในบทของครูคือสอนไปเรียนรู้ไปพัฒนาไปเนี่ยมันเป็นนิสัยในบริบทใหม่ที่รู้สึกว่าครูเนี่ยจะต้องทำให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าหลายเรื่องจะไม่มีคำตอบสำเร็จรูปแม้สิ่งที่นักวิชาการหรือว่าผู้รู้บอกว่าหลักการต้องเป็นอย่างนี้สุดท้ายตอนออกแบบกระบวนการเรียนรู้ใหม่อะค่ะครูก็ต้องหาคำตอบมันเสมือนว่าการจัดการเรียนรู้มันอยู่บนฐานของการ หาคำตอบแล้วก็วิจัยไปตลอดเวลาค่ะแล้วก็เรื่องของการเข้าถึงเด็กยากลำบากเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ จำเป็นต้องทำมากๆแง่คิดที่ต้องเตรียมก็อาจจะเป็นรวมๆประมาณนี้ค่ะว่าเหมือนที่หลายท่านพูดว่า ภาพรวมต้องเตรียมอะไรบ้างทั้งเรื่องความพร้อมการดูแลในภาพรวมส่วนที่โรงเรียนและครูต้องทำก็คือว่า เรื่องของการออกแบบ การเรียนรู้ที่เหมาะกับบริบทของพื้นที่และใช้วิธีการหลายๆแบบอะค่ะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยากจะย้ำอะค่ะโดยภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอาจารย์ ค่ะขอบคุณ
ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วดิฉันคิดว่าใน session ของดร.จุฬากรเนี่ยหลายๆคนนะคะคุณครูเราหลายๆคนอาจจะเห็นบริบทที่ใกล้เคียงกันกับที่เราเป็นอยู่นะคะอย่างไรก็ตามของเราเนี่ยอาทิตย์หน้าที่เราเริ่มเนี่ยคือเป็นการทดลองนะคะเราก็อาจจะเอาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาปรับใช้ได้